นะอยากดูอีกได้ไหมอ่ะ
บอพอแล้วเวลาไม่มี
เอาเหรอ
เวลาไม่มีเป็นว่าพี่เจริญถูกเนทผิด
โอเค ถูกไปเถอะอืม
อ่ะเนทลำตอนยอนครับ
ฮะ
ทำโทษไง
ตอนยอนเหรอ
ตอนยอนตะตอนยอนไป เชิญ ยืน standby โพสท่าเหมือนพี่จีน ยืนโพสท่าเหมือนพี่จีน
ตะ
ครับ
ตอนย้อ
ตามจังหวะด้วยตามตอนว่า
นตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
มา
สาวสาวให้คนจนจน พอมี
ถ้าปลาไหลมาถ้าปลาไหลมาถ้าปลาไหลมา
น้องเห็นใจอาย
ขายควายเฮียก่อน
พอแล้ว
อ๋อเหรอ
ขายแล้วเนาะ
แหม
ไหน
เหมือนไม่โดนลงโทษเลยอะเหมือนให้โอกาสเนทมากกว่า
ไหนบอกไม่อยากทำไง
หนูไม่อยากทำนะแต่
ไหนบอกไม่อยากทำไง
เฮ้ยพึ่งพี่จีนยังไม่กลับพี่จีนยังทิ้งร่องรอย
ขนเต็มตัวเลยดูดิ
ขนเต็มตัว
ขนเฟอร์เต็มตัว
เฮ้ยหนูชอบหนูชอบหนูชอบเพลงนี้นะ
นะ
ขอบคุณรายการที่เปิดโอกาสให้หนูค่ะ